สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ M Focus ครับรายการดีๆที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนั้นไปโฟกัสทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงไทยครับกับทุกดาราศิลปินที่เรียกว่าเราติดตามความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมตลอดครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผม เอ็ม เจ กีทัศชัยเช่นเดิมนะครับวันนี้เริ่มต้นโฟกัสกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับเป็นเรื่องราวของคุณแม่สุดน่ารักอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับกับน้องเป่าเป่าครับล่าสุดก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดมาไม่นานนะครับตอนนี้คุณพ่อบี้ทัศภาคนั้นก็เรียกว่าไปทำงานอยู่ที่ประเทศจีนครับเอาเป็นว่าลูกสาวอย่างน้องเป่าเป่าและคุณแม่อย่างสาวกุ๊บกิ๊บนั้นจะมีโอกาสได้เจอคุณพ่อบ้างหรือเปล่ารวมไปถึงครับเรื่องราวบาดหมางใจกับพี่บุ๋มปนัดดาจบลงแล้วด้วยดีหรืออย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของสาวกุ๊บกิ๊บกันเลยครับเริ่มต้นที่เรื่องราวของสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ครับล่าสุดก็เผยวันครบรอบวันเกิดหนึ่งขวบของน้องเป่าเป่าที่ผ่านมาว่ามีโอกาสได้เจอคุณพ่อบี้ทัศภาคซึ่งน้องก็มีความสุขและ happy ดีครับหนุ่มบี้ก็จัดงานให้และของขวัญที่ทางสองคนได้เตรียมไว้ให้นั่นก็คือกล่องเพลงลูกหมูสามตัวรับตอนนี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอบี้สักเท่าไหร่พอไปหาก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อทำงานหนักเลยแหละครับแต่ล่าสุดก็เพิ่งได้ของขวัญวันเกิดจากเพื่อนของหนุ่มบี้อย่างหนุ่มวานเนส เอฟ โฟร์ ส่วนด้านของขวัญที่วานเนสให้เป่าเปานั้นก็คือตุ๊กตาสนุปปี้ครับและเป็นขนมที่น้องชอบทานอีกด้วยแจงรอบนี้ถ้าหนุ่มบี้กลับมาไทยน่าจะกลับมาในช่วงสิ้นเดือนแหละครับส่วนเรื่องเข้าใจผิดกับพี่บุ๋มปนัดดาตอนนี้เคลียร์กันลงตัวแล้วหรือยังต้องไปฟังจากปากของกุ๊บกิ๊บกันเลยครับ
บี้ก็จัดงานให้ของขวัญนางเราให้เป็นเราสองคนให้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบกล่องเพลงอะเราอยากให้เขาเก็บไว้เป็นกล่องเพลงลูกหมูสามตัว เราให้เขาเก็บไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามวันหนึ่งวันเวลามันจะหายไป แต่ว่าถ้าอุ๊ยเดี๋ยวค่อยใส่ลูก เราไม่ต้องเซเลบขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นกล่องเพลงเขาจะเก็บไว้ได้ตลอด แล้วก็ ไอ้ลูกหมูสามตัวเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเหมือนนิทานที่เราเล่าให้เขาฟังเรื่องแรก ขนาดไปก็ไม่ค่อยได้เจอเขาก็ทำงานถ่ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เจอพ่อเจอวันเนสก็โอเคแล้ว เออ ก็ happy แล้วเราก็แม่ลูกก็ happy แล้ว ไม่เจอผัวไม่เป็นไรเจอวันเนสก็พอ ระดับ เอฟ โฟร์ เลยค่ะ เออ แม่ก็อิจฉาเปาๆวันเนสรักเปาๆมากเลยใกล้ชิดแล้วก่อน แม่ก็แบบว่าโอ้ยง่วงนอนแล้วเว้ย มีค่ะก็ให้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาสนุปปี้ แล้วก็ให้เป็นของขวัญเป็นอาหารเป็นของไอของกินที่เปาๆชอบ ก็แบบเราก็พยายามเคลียร์งาน เราพยายามไม่รับงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบให้เขาได้แบบไปเจอพ่อบ้างเลยเราสบายใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกเราไม่ได้เครียดเรื่องเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะมีปัญหาเอ่อผิดใจกับรุ่นพี่ในวงการ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่แบบบางทีด้วยคำเขียนอะมันทำให้ มันทำให้คนผิดใจกันได้
เคลียร์กันได้จบแบบนี้ทุกคนก็สบายใจ เรียกว่าคนในวงการเดียวกันเคลียร์กันได้ก็ดีที่สุดแหละครับ เรียกว่ายังคงมุ่งมั่นศึกษาพระธรรมอยู่ใต้ร่มกาสาวพักอย่างพระเกศวรินทร์หรือพระชวินโทที่ล่าสุดได้ย้ายกลับมาจำวัดอยู่ที่วัดป่าบ้านเกิดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างเรียบง่าย และภาพที่คนหล่มสักจะเห็นในทุกๆเช้าในช่วงนี้ก็คือ การออกบิณฑบาตของหลวงพี่เกรซขณะที่แก๊งเด็กวัดก็ยังคงสามัคคีพร้อมใจกันมาช่วยเหลือหลวงพี่เกรซอย่างเต็มที่เลยครับนำทีมโดยน้องชายอย่างหนุ่มกู๊ด เค พี เอ็น ที่ยังเป็นเด็กวัดใกล้ชิดที่สุด รวมทั้งรุ่นใหญ่อย่างพี่ต้นจักริดห่างเว้นว่างจากการถ่ายละคร ก็แวะเวียนมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเดียวกับหนุ่มกิ๊กดนัยเพื่อนร่วมแก๊งก็มาช่วยเป็นเด็กวัดด้วยบรรยากาศของเมืองลมสักในช่วงนี้ เต็มไปด้วยความอิ่มบุญจริงๆแหละครับ รายการ M Focus ของเราต้องขออนุโมทนาบุญกับพระเกศด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นการประกวดของน้องๆที่มาร่วมแข่งขันเต้นเท้าไฟในการประกวดเต้น cover dance เพลง Say Boom ในโครงการ Waco Boom Dancing Contest ซึ่งได้มีน้องๆมาร่วมประกวดเต้นถึง สิบ ทีมด้วยกัน และผู้ชนะจะได้เงินชนะเลิศจากวาโก้จำนวน สามหมื่น บาท พร้อมประกาศนียบัตรและ gift voucher อีก สี่พัน บาท ในการประกวดครั้งนี้ได้แกนเดอะสตาร์โออนุชิตกรพัฒสอนด้วยเสียงก้าวและครูเปรมจิตมาร่วมให้คะแนนน้องๆในการประกวดครั้งนี้อีกด้วยครับ เรียกว่าทำเอาคุณแม่แบมจนิสตาถึงกับปลื้มปริ่มหลังจากที่น้องเวนิสวนิสตาลูกสาวคนสวยชนะการแข่งขันไอซ์สเก็ตที่ประเทศมาเลเซีย โดยสาวแบมได้โพสต์ภาพและข้อความว่าในที่สุดหนูเวนิสก็กวาดเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท Spotlight Character Entertainment Pre Alpha Level seven Years Old ชนะคู่แข่งขันอีก สี่ คนจากประเทศเจ้าภาพแบบขาดลอย ซึ่งนับเป็นเหรียญทองอันที่ สาม ที่ได้จากการแข่งขันสเก็ตมาเลเซียประจำปี สองพันสิบเจ็ด ครั้งนี้ มาให้คุณแป้ได้ปลื้มใจด้วยแหละครับ เฝ้าซ้อมมาเป็นเดือนๆไม่ผิดหวังเลยจริงๆ และปิดฉากการแข่งขันสเก็ตมาเลเซียประจำปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเวลา สาม วันเต็ม ซึ่งเวนิสนั้นลงแข่ง ห้า โปรแกรมได้ สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง แม้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะไม่ได้เหรียญทองทั้งหมด แต่การลงแข่งทั้งหมดอย่างมั่นใจ คุณแม่ก็ภูมิใจมากๆแล้วแหละครับ เอาเป็นว่ารายการของเราต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเวนิสด้วยนะครับ เรียกว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อหนุ่มๆผู้เข้าร่วมรายการรู้ไหมใครโสดได้ออกมาพูดว่าเคยโดนนางเอกทิ้งเมื่อไปคบคู่จิ้น ซึ่งหลายคนก็โยงไปที่สาวนาวที่สานาถล่าสุดพระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มนิววงศกรหวานใจของสาวนาวได้ออกมาสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกครับ โดยเจ้าตัวยอมรับว่านาวคือคนที่หนุ่มคนนั้นพูดถึงจริง แต่รายละเอียดอย่างอื่นอยากให้ฟังจากปากของฝ่ายหญิง เพราะบางเรื่องก็ไม่เป็นความจริงครับ พร้อมยืนยันไม่ได้คบซ้อนกันแน่นอน บอกข้อมูลบางเรื่องที่อีกฝ่ายให้ก็ไม่ถูกต้องทั้งหมด ส่วนตัวไม่ขอลงรายละเอียดต่างๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของหนุ่มนิววงศกรกันเลยครับ
ขอพูดในในในส่วนของผมแล้วกันนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยเอ่อน้องนาวน่าจะอยากพูดเองมากกว่านะครับเอ่อสำหรับผมเนี่ยผมมั่นใจว่า น้องเป็นคนยังไง ผมรู้ดีว่าคนของผมเป็นคนยังไง แล้วก็ผมก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจน้องนะครับ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าคบซ้อนเนี่ยมันไม่จริงอยู่แล้วนะครับ เราเรา เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะ ผมพูดได้แค่นี้แหละ เอ่อก็น่าจะเครียดนะลองลองนึกถึงใจเขาใจเราอะถ้าเกิดเป็นตัวเราเองอะเราจะรู้สึกยังไงก็ก็ความรู้สึกอย่างนั้นแหละครับตัวน้องเขาก็ค่อนข้างแบบ เอาเอาเป็นว่าผมอยากให้ให้น้องเป็นคนพูดเองดีกว่านะ
ยังไงพี่นิวก็จะพร้อมอยู่เคียงข้างน้องถ้าเกิดน้องเจอปัญหาอะไรที่มันรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องเขา
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับ
หนุ่มนิวก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าฝ่ายหญิงไม่ได้คบซ้อนแน่นอนครับด้านหนุ่มนิวก็ออกมาเคลียร์ให้หลายคนหายสงสัยแล้วถ้ามีโอกาสเราจะไปสัมภาษณ์สาวนาวมาฝากคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเรามีเรื่องราวความหวานครับของคู่รักอย่างหนุ่มหมากปริญและสาวคิมคิมเบอร์รี่ที่ล่าสุดก็ออกงานคู่กันนะครับรวมไปถึงร้องเพลงคู่กันอีกด้วยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นโฟกัสพร้อมกันในช่วงหน้าครับ